ชอบใครเพลงไทย
อ่าอ่า
ตรีมันดาวก็ดีนะ
ทีแมนดาวสักท่อนได้ไหม
ฝนตกอีกแล้ว
เออ
เดนิสฟังเพลงไทยที่ชอบใครเพลงไทย
อ่าอ่า
โอ้ตัวนี้ไอ
ศิลปินคนไหนศิลปินคนไหน
อ่าตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ได้ ชอบเพลงไหน
ตอนนี้วันนี้ โอ้ยตรีมันดาวก็ดีนะตรีมันดาวดี
มีขอสั
ไอฟัง
กท่อนได้ไหมทีแมนดาวสักท่อนได้ไหม
เออ
โอ้ยตรีมันดาวไอรู้มักฝนตกนะทุกเวลาทุกคนไปตัวไอฝนตกอีกแล้วทุกชอบแบบนี้
อ่าอ๋อฝนตกไหมฝนตกไหมมามามา
ขอเดนิส
มา
sing for us sing for us
โอ้ยแบบไอชาย อะไรนะ ฝนตกอีกแล้ว
เออ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ เอาดิมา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 
you good you good
ไอไม่เป็นแล้ว ไอต้องมี music แบบรู้เลยนี่ก็ได้แล้ว
เอ้ยเราต้องช่วยเขาร้องด้วย
คุณ
อ่ะลองดิ
ช่วยช่วยได้
ช่วยคุณช่วย
อ่ะขึ้นมาฝนตกอีกแล้วอ่ะ
ตกอีกแล้ว
อะไรต่อนะ
ช่วงนี้จึงแค่ที่
คือไหนไหนใช่ป่ะ
ใช่ประมาณนี้
เออ
โอเคโอเคโอเค
เออ เออเอาท่อนฮุกดิท่อนฮุกดิท่อนฮุก
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยเขาได้แล้วเขาเขินเขาเขิน
อ่ะไอ เอาเดนิสเอาท่อนฮุกดิ แค่อยากจะ
อะไรนะ
ท่อนฮุกร้องไง
รู้นะลองดิ
อ่ะคุณ
รู้ว่าการจะสนจริงไหมมีฝนตกไหม
อ๋อ ได้ได้ได้
สบายดีไหมฉันรู้ว่าฟ้ามองหรือเปล่าอะไร
ไอ้สุดยอด
เฮ้ย
นี้
เลย
โอ้โหเป็นไงอะ
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เออ ได้ได้ได้
เฮ้ย เฮ้ยคุณวงคุณเป็นนักร้องนำปะ
ใช่
คุณออกเลยเอาเดนิสแทน
เฮ้ยเขาหัวไวด้วยนะ
เอาเดนิสแทนเลย
อ่ะเห็นป่ะไม่แล้วเมื่อกี้ร้องก็คือตรงคีย์ด้วยนะเออ
เออร้องดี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 
ZENSE Football.